ในหุบเขาอันห่างไกลของอุตรดิตถ์มีเรื่องเล่าขานถึงดินแดนที่ซ่อนเร้นหมู่บ้านลับแลว่า กันว่าถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกหนาทึบคนภายนอกไม่มีทางพบเห็นได้เลย อามนักเขียนสารคดีหนุ่มได้ยินข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับหมู่บ้านโบราณกลางป่าเขาไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่ความลึกลับนี้ดึงดูดใจเขาเขาจึงออกเดินทางพร้อมกล้องและสมุดบันทึก หลังหลงทางในป่าหลายชั่วโมงเช้าวันหนึ่งอามก็พบทางเล็กๆ ที่นำไปสู่ม่านหมอกขาวโพลนเขาตัดสินใจก้าวเข้าไป และได้พบกับหมู่บ้านที่ดูเหมือนเวลาหยุดนิ่ง บ้านเรือนไม้เก่าแก่ผู้คนแต่งกายโบราณใบหน้าสงบแต่ไร้อารมณ์ผู้เฒ่าคนหนึ่งเดินเข้ามากล่าวกับเขาว่า เจ้าโชคดีที่ได้เห็นที่นี่ แต่มีข้อห้ามเดียว อย่าพูดคำว่าโกหกเด็ดขาด อามใช้เวลาหลายวันในลับแลบันทึกเรื่องราวพูดคุยกับชาวบ้านอย่างเพลิดเพลินคืนหนึ่งขณะเล่นกับเด็กๆเด็กคนหนึ่งถามคำถามไร้เดียงสาที่นำมา ซึ่งหายนะ เด็กน้อยถามว่า ถ้าหนูบอกว่าบินได้แล้วพี่บอกว่าหนูโกหกละ อามหัวเราะ และตอบอย่างไม่คิดโกหกแน่นอนสิใครจะบินได้กัน ทันทีที่คำนั้นหลุดปากเสียงลมกึกก้องดังขึ้นใบหน้าชาวบ้านทุกคนซีดเผือดดวงตากลมโบผู้เฒ่าปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งด้วยเสียงเย็นเฉียบ เจ้าผิดคำสาบาน ที่นี่ไม่มีใครโกหกได้ใครโกหก จะไม่มีวันกลับออกไป รุ่งเช้านักเดินป่าพบเพียงสมุดบันทึกเปื้อนโคลนกลางป่าหน้าสุดท้ายเขียนด้วยลายมือสั่นเทาว่า พวกเขาไม่ยิ้มอีกเลย